ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่พี่ได้โบลอสมาแล้ว พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าพี่จะต้องทำตัวอะไรบ้าง แต่มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่พี่อยากได้มากๆ แต่ก็ยังไม่ได้สักทีนั่นก็คือออฟของฮันเทนงูครับผม ซึ่งพี่ก็ได้ลงมาหลายตามากนะครับผมนับครั้งได้เลยนะครับผมว่าเกือบพันครั้ง และภารกิจของพี่ในคลิปนี้นั่นก็คือตามหาออฟฮันเทนงู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ซึ่งบอกเลยว่าในคลิปนี้พี่ก็ต้องได้ยังไงก็ต้องได้ ต่อให้พี่จะลงเป็นร้อยรอบพันรอบหมื่นรอบพี่ก็ต้องได้ไปดูพร้อมกันครับผมเริ่มเช้าวันใหม่มาพี่ก็เกือบซวยแล้วครับทุกคนหลังจากที่พี่ได้เข้ามาส่องตู้ Stardust ใช่ไหมครับพี่ก็เผลอไปกดสุ่มครับแต่ในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับเพราะว่าพี่สุ่ม roll แรกพี่ก็ได้หมายเลขสิบเจ็ดเลยครับผมโอ้โหโคตรตึงและหลังจากนั้นนะครับพี่ก็ได้ไปลง raid ของมันนะครับผมโดยการที่พี่โซโล่คนเดียวเลยนะเพราะว่า raid ของมันไม่ยากมากครับผมพี่ก็ได้ดูจากช่องนี้ครับผมบอกเลยว่าคันตนะแมนโคตรโหดโคตรตึงนะครับผมและคันตนะแมนนี่คือมันจะเป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญที่พี่จะเอาไว้ลงโซโล่ออฟฮันเทงูด้วยนะครับและพี่นะครับผมก็ได้เก็บตังหูจนครบแล้วนะซึ่งพี่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะผมตอนที่พี่ลงเพราะว่า พี่ลืมครับโอเคตามนั้นและพี่ก็ได้ทำการอัปเกรดเลยครับผมแล้วก็ได้มาเรียบร้อยครับผมหมายเลขสิบเจ็ด หกดาวซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าโหดหรือเปล่าแต่ว่าที่พี่เคยเห็นนะครับผมเขาบอกว่ามันเอาไว้ลง เอ เอฟ เค ดีครับผมในด่าน story นะหลังจากนั้นพี่ก็ได้ทำการให้อาหารมาเลยครับผมมานี่มานี่มามากินข้าวเร็วมาลูกไป เร็วมา ไอ้เหี้ยไม่ใช่ให้มาและเซตที่พี่จะเอาไปลงโซโล่นะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับผมพี่ก็จะให้ทันจิโร่เป็น leader นะครับผมเพื่อ boost damage แล้วก็ boost เงินนะเออแล้วก็ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับผมที่ให้คำแนะนำพี่มาแล้วผมซึ่งตอนแรกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าการที่เราเอาตัวละครไว้ที่ไหล่นี่คือมันจะมีผลด้วยนะครับผมตอนแรกพี่ก็นึกว่าเอาไว้เท่ๆเฉยๆนะครับผมและตัวหลักๆที่ต้องมีเลยนะครับผมนั่นก็คือคาตานะแมนนะครับผมกับแอสตานะครับผมใช่บอกว่ามันชื่อแอสตาหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ส่วนพวกหนวดดำสปีดวากอนไอจังอันนี้มันก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับผมคือมันต้องใช้ในทุก raid อยู่แล้วละครับผมอันนี้คือมันสำคัญนะแล้วพี่ก็ได้ทำการวางแอตตาไปก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการเปลี่ยนธาตุอันนี้คือพี่ก็ไม่ต้องมาบอกแล้วกันนะครับผมว่ามันต้องลงอะไรยังไงหรือถ้าใครอยากให้พี่บอกนะครับผมคือเดี๋ยวท้ายคลิปพี่บอกแล้วกันนะเออแต่วันนี้พี่ก็ขอกอไปก่อนนะครับผมซึ่งพี่ก็ได้ลงมาหลายรอบมากก็ไม่ใช่แค่วันนี้นะครับผมพี่ลงมาแบบหลายวันมากครับผมตั้งแต่มันอัปเดตเอาฮันเทนงูเข้ามาพี่ก็ยังไม่ได้เลยครับผมและพี่ก็ขอบอกว่าพี่ลงทุกวันนะครับผมวันละสิบกว่ารอบมันก็ยังไม่ให้พี่เลย จี เอ็ม มาล็อกรหัสพี่หรือเปล่าวะและรอบนี้คือเป็นรอบที่เก้าสิบแปดแล้วนะครับผมโอ้โหแม่งกูเกือบจะร้อยรอบแล้วอันนี้จริงๆเลยนะและเวลาก็ผ่านไปโคตรนานเลยนะครับผมแต่ว่าพี่ไม่ได้อัดคลิปเอาไว้เพราะว่าถ้าอัดนี่คือบอกเลยความจำในคอมกูเต็มแน่นอนครับผมรอบนี้นะผมเป็นรอบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับผมปรบมือเลยครับผมกูยังไม่ได้เลย สุดยอดจริงๆหลังจากนั้นนะครับผมพี่ก็ขอออกมาพักก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าพี่เล่นตั้งแต่เช้านะครับผมโอ้โหจนตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วแล้วก็ได้มีตัวละครตัวหนึ่งนะมันเข้ามาซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้มันดีหรือเปล่าพี่ก็เลยทำการซุ่มไปเลยครับผมแล้วก็เหมือนเดิมการันตีดีครับรออะไรอะไม่รู้เหมือนกันว่าคุ้มหรือเปล่านะแล้วกูไปซุ่มมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันทั้งๆที่ก็มีไอจังอยู่แล้วนะโอ้โห กูนี่แบงหาเรื่องชิบหายหาเรื่องเสพเพชรกูเห็นหน้ามึงแล้วหงุดหงิดว่ะไอ้ห่าเอ้ยกูอยากใส่เดียวกับมึงอะแล้วพี่ก็ได้เบื่อขี้หน้าไอ้ฮันเทนงูนี่เต็มทีแล้วนะครับผมพี่ก็เลยนึกขึ้นได้ครับผมว่าเออ story คือเรายังไม่ได้เล่นเลยนี่ว่าคือ story ของเราแค่เท่าไหร่เองนะพี่ก็เลยทำการจัดเซตนะครับผมไปลง story ดีกว่าโหมด story นะครับผมก็มีสองตัวที่สำคัญสำคัญเลยนะครับผมนั่นก็คือคูลเลอร์อีกแล้วนะครับผมคือมันไปได้ทุกที่จริงๆนะครับผมแล้วก็อีวานคอปนะครับผมแล้วก็ส่วน story ของพี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านที่ยี่สิบห้าครับผมและนี่ก็เป็นรอบแรกครับผมที่พี่ได้ลงคือบ้านบึ้มนี่ครับผมรออะไรอะเราไม่รู้นะครับผมว่ามันต้องวางตัวอะไรยังไงนะครับผมแล้วพี่ก็ได้ไปดูคลิปจากช่องช่องหนึ่งมานะครับผมดูแนวทางในการวางตัวคือเราไม่เป็นไงเราก็ต้องศึกษาไงครับถูกไหมเออการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมน้องๆเพราะฉะนั้นพวกเองกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย
ห่างกันนิดนึงนะครับผม คูลเลอร์ของเราจะได้สลับกันโจมตีนะครับผม ตอนนี้พี่ก็วางคูลเลอร์ทั้งหมดแปดตัวแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะปั๊มเงินกันไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะเน้นปั๊มเงินทั้งหมด สำหรับ story ที่ยี่สิบห้านะครับผมในช่วง wave ที่เก้านะครับผม ยังไงให้คูลเลอร์ที่อยู่ทางด้านหลังสุดตันไว้ก่อนนะครับผมอย่างน้อยต้องมีคูลเลอร์ตันปิดท้ายเราหนึ่งตัวนะครับผมหลังจากนั้นก็ค่อยๆอัพคูลเลอร์ขึ้นไปทีละตัวนะครับผม
นี่เป็นไงพี่ยังศึกษาเลยครับผมถ้าเราทำอะไรผิดพลาดคือเราไม่รู้เราต้องศึกษาได้น้องจำไว้พี่ก็วางตำแหน่งคูลเลอร์ตามที่เขาบอกแล้วผมซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆครับผมคูลเลอร์เก็บหมดเลยครับผมต่อให้เรายังไม่อัพขั้นนะและพี่ก็ได้ทำการอัพสปีดวากอนกับไอครับผมสลับกันไปอย่างนี้ครับผมเรื่อยๆนะจนมาถึง wave ที่เก้านะครับผมซึ่งพี่ก็ต้องอัพคูลเลอร์ให้ตันหนึ่งตัวนะซึ่งเขาก็บอกมาตามนั้นเลยบอกว่าก่อนที่จะ wave สิบคือเราต้องอัพคูลเลอร์ให้ตันนะครับผมแล้วก็มาอัพสปีดวากอนก่อนอีกหนึ่งทีเท่านี้ครับผมก็เป็นการเสร็จสิ้นจบบริบูรณ์แล้วคือบ้านเราไม่บึ้มแน่นอนที่เหลือแล้วก็ลงอัพไอจังนะครับผมให้มันได้ buff สองร้อยห้าสิบแล้วเราก็มาทำการอัพคูลเลอร์ให้ตันแล้วก็วางอีวานคอกด้วยนะซึ่งจริงๆมันไม่ต้องวางก็ได้นะแต่ว่าพี่วางเพราะว่ามันจะได้จบไวๆครับผมพี่ก็ได้ลง story ไปยาวๆเลยนะครับผมเพราะว่าพี่เบื่อหน้าไอฮันเทนงูเต็มทีและเจอหน้ามันแบบจะอ้วกอ่ะกูลงแบบเกือบพันรอบแล้วโอ้โหแบบโคตรท้อครับผม จี เอ็ม มันไม่ให้พี่สักทีมันล็อกรหัสพี่หรือเปล่าวะและในรอบนี้พี่ก็พลาดนะครับผมไปอัพสปีดวากอนเกินนะครับผมจนทำให้พี่ไม่มีตังค์อัพคูลเลอร์นะครับผมจนทำให้บ้านพี่บึ้มมาได้นะพลาดแค่แบบ wave เดียวเท่านั้นแหละครับผมทำกูเสียเวลาเลยแล้วพี่ก็ได้ลงไปนะครับผมจนถึง story ที่ยี่สิบหกแล้วแต่ว่าพี่ก็เริ่มรู้สึกเบื่อๆเหมือนกันนะ แบบพี่เล่นตั้งแต่เช้าครับผมเจ็ดโมงเช้านี่กูตื่นมาเล่นแล้วครับผมแล้วตอนนี้ก็คือบ่ายสี่โมงแล้วโอ้โหเล่นแบบไม่หยุดเลยครับผมข้าวปลาไม่กินเพื่อออฟฮันเทงงูอย่างเดียวพี่ก็เลยออกมาพักสักหน่อยแล้วกันนะครับผมออกมาตู้ว่ามีตัวไหนขายบ้างนะครับผมก็คือมีนี่ครับผมคาตาแมนซึ่งพี่บอกเลยว่าทุกคนต้องมีนะครับผมตัวนี้แล้วพี่ก็ได้มา เอ เอฟ เค นะครับผมเอา Stardust สักหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าพี่ขอไปงีบก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้ว ขอตัวนอนสักแป๊บนะครับผมแล้วค่อยตื่นมาลงออฟฮันเทงูต่อโอเคกูตื่นแล้วกูตื่นโคตรไวเลย เหมือนกูไม่ได้นอน แต่จริงๆกูนอนไปสามชั่วโมงแล้วพี่ก็ตื่นมาตอนนี้รู้ไหมว่ากี่โมงตอนที่พี่เล่นเนี่ยห้าทุ่มครับผม ซึ่งพี่ก็มีเวลาอีกแปดชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันจะเจ็ดโมงเช้าเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีเลย ซึ่งพี่ก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าพี่ต้องได้ก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมง และในรอบนี้ก็เป็นรอบที่เก้าร้อยยี่สิบแปดนะครับผมก็ยังไม่ได้พี่ก็ได้แค่ทำการ replay ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะถึงพันรอบหรือเปล่าและตอนนี้ตอนที่พี่เล่นอยู่ก็เป็นเวลาตีสองนะครับผมพี่ก็ได้เล่นมาจนถึงรอบที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับผมอันดับแรกพี่ก็อัพเหมือนเดิมเลยครับผมแบบกูเล่นจนจำเจเบื่อมากๆเลยครับผมพี่ก็ทำการอัพสปีดวากอนก่อนนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยวางแอสตานะครับผมเป็นการเปลี่ยนเผ่าเอ้ยเปลี่ยนเผ่าไม่ใช่ดิเปลี่ยนธาตุครับผมเออแล้วก็วางทันจิโร่ด้วยครับผมอีกหนึ่งตัวแล้วก็ต่อด้วยคาตานะแมนนะครับผมแล้วก็มาอัพสปีดวากอนต่อครับผมพี่จะอัพสปีดวากอนกับไออย่างนี้ครับผมสลับไปเรื่อยๆนะพอมาถึง wave ที่เจ็ดนะครับผมพี่ก็เริ่มวางคาตานะแมนนะครับผมวางไปให้มันครบเลยครับผมทั้งหมดแปดตัวนะแต่ว่าเรายังไม่ต้องอัพขั้นนะครับผมวางไปเฉยๆขั้นแรกครับผมแล้วก็กลับมาอัพสปีดวากอนกับไอต่อครับผมเหมือนเดิมส่วนสปีดวากอนนี่เราอัพแค่ขั้นที่สิบหกพอนะครับผมแล้วก็ไอจังนี่คือเราอัพให้มันถึง buff ที่สองร้อยห้าสิบพอครับผมแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ได้มาวางหนวดดำครับผมเพื่อเป็นการ slow เพราะว่าตอนหลังๆมันจะมีตัววิ่งไวครับผมอ่าแล้วก็มาวางแอตตาอีกหนึ่งตัวครับผมตรงนี้โอเคเพื่อเป็นการเปลี่ยนท่าครับผมให้คาตานะแมนของเราตีไวและก่อนที่จะขึ้น wave สิบนะครับผมเราก็มาทำการอัพคาตานะแมนได้เลยนะตอนนี้ไอของพี่ก็คือ buff ครบแล้วแล้วก็มาอัพคาตานะแมนเลยครับผมให้ตันสักหนึ่งตัวเฮ้ยไม่ใช่ให้ตันดิให้มาถึงขั้นหกพอครับผมเฮ้ยแล้วก็สปีดวากอนอัพถึงขั้นสิบเจ็ดนะครับผมโทษทีพูดผิดเฮ้ยพวกเองไม่ต้องแบบมาหาความรู้จากพี่นะไปดูเอาจากช่อง YouTube อื่นแล้วกันนะ <laughs> กูสอนงงเหลือเกินเลยนี่ครับผมก็ประมาณนี้ก็คือชิลแล้วอันนี้เห็นปะเพราะว่าคาตานะแมนของมันโหดมากครับผมแล้วก็มาวางแอตตาต่อครับผมให้หมดเลยให้ตัวแบบมัน max ครับผมวางไม่ได้นะนี่แค่นี้ก็คือชิลแล้วครับผมผ่านง่ายๆเลยครับผมเป็นการโซโล่นะเพราะว่าคาตานะแมนกับแอตตานี่คือสองตัวสำคัญเลยนะผมแล้วก็ต้องมีตัว slow ด้วยนะผมหนึ่งตัวและในที่สุดรอบที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าพี่ก็ได้แล้วนะครับผม ได้สักทีครับน้องๆโอ้โหพันกว่ารอบพันกว่าครั้งซึ่งจริงๆมันไม่ได้พันรอบหรอกครับผมมันแค่ประมาณห้าสิบรอบแค่นั้นแหละครับผม <laughs> พี่ก็แค่แบบทำหน้าปกให้มันเวอร์เท่านั้นแหละครับผมแล้วก็มาทำการลองออฟฮันเทงูกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะโหดหรือเปล่านะซึ่งมันเป็นออฟเฉพาะตัวมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับผมเออมันไม่เหมือนแบบพวกแบบออฟไฟออฟอะไรอย่างงี้นะผมที่สามารถแบบว่าใช้ได้กับทุกตัวนะโอเคแล้วก็เซตก็ตามนี้เลยครับผมมาเดี๋ยวก็ไปลอง Infinity กันนะครับผมว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับผมฮันเทงูใส่ออฟพี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับผมว่าความสามารถของมันทำอะไรได้แปลงร่างเป็นขั้นสุดท้ายเรียบร้อยเดี๋ยวพี่จะมาลองกดออฟนะครับผมนี่แบบมันเท่มากเลยนะเว้ยในอนิเมะพี่ก็ชอบมันเหมือนกันนะแต่พี่ไม่ชอบร่างแรกเลยอ๋อนี่ครับผมมันจะเป็นการเพิ่มหัวของมันขึ้นมาสามหัวนะแค่เนี้ยกูหาแม่งตั้งนานไอชิบหายแล้วก็บ้านบึ้มไปนะครับผมเพราะว่าพี่ก็ปล่อย auto เลยนะขี้เกียจเล่นแล้วว่าเล่นมาทั้งวันแล้วครับผมแล้วก็โอเคครับผมภารกิจของพี่ในคลิปนี้เรียบร้อยสำเร็จลุล่วงออฟฮันเทงู